สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาเจอกับครูหนูอีกแล้วนะเจ้า วันนี้เราก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆเหมือนเดิมเนาะ เวลาที่มีความรู้นะเจ้าเราก็จะนำมาแชร์มาส่งต่อทุกครั้งที่ได้อ่านหนังสือนะเจ้าหรือว่าเราได้เสพเรื่องราวดีๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้ครูหนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ เจ้าที่แบบติดตามคนสำเร็จ เพราะว่าเรา <laughs> ขนาดอู้เหนือก็ยังมีผิดพลาดเนาะ อู้เหนือผสมไทย สวัสดีนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราได้มาเจอกันนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยจะได้มาแชร์ความรู้ดีๆ ซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าใครนะคะที่มีความรู้ดีๆนะคะ เราก็นำเอาออกมาแบ่งปันค่ะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ ออนไลน์อ่ะมันสามารถทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองในด้านดีตลอดเวลาค่ะ ครูหนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ เป็นคนธรรมดาบ้านๆคนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชกุลขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เนาะเราก็จะเจอเพื่อนที่แบบมีความคิดเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน ทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่เราเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าคลื่นพลังงานของเรานี่มันตรงกันเนาะเราก็จะรู้ว่าการที่เราจะต้องมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง อยากที่จะสำเร็จในเป้าหมายของเรานั้น เราจะต้องทำตัวยังไง และทำเปลี่ยนแปลงวิธีคิดแบบไหนใช่ไหมคะ การที่เราหลายๆ คนเปิดใจขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้น มันเลยทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ไปเลยค่ะ อย่างครูโนเองครูโนก็ยอมรับนะคะว่าถ้าวันนี้ยังอยู่ในโลกออฟไลน์ต่อไปก็ยังไม่รู้เลยว่าฉันจะสามารถพัฒนาตัวของฉันเองไปในด้านใดนะคะ ฉันเอง <laughs> ยังพูดผิดพูดถูกนะคะ โค้ชกูลขออภัยนะคะ แต่เรานะไม่ต้องรอ perfect เนาะพูดผิดพูดถูกนะคะ ขนาดออกมานานแล้วก็ยังผิดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ บางครั้งเราไปชมไลฟ์ของโค้ชกูเขาก็ยังพูดผิดเนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ผิดได้เช่นกันค่ะ เพราะเราเองก็เป็นคนสำเร็จเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะครูนูนำหัวข้อดีๆมาฝากทุกๆคนค่ะ การที่เราหลายๆคนนะคะ วันนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของเราอาจจะเจอปัญหาเจอเรื่องราวท้าทายนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่าการที่เราเจอเรื่องราวแบบนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะยังไม่ได้พัฒนาวิธีคิดของเรา หรือว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่าความคิดของเรานั้น มันยังไม่สร้างสรรค์นะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ รู้ไว้เลยว่าการที่เรามีความคิดในทางสร้างสรรค์นั้น จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณได้แบบง่ายๆ และได้รู้ว่าปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชกุล แค่เรานะคะคิดยังไงให้มันสร้างสรรค์ ถ้าเราคิดสร้างสรรค์ หรือว่ามีไอเดียดีๆใหม่ๆ มันจะช่วยให้เราน่ะแบบไม่รู้สึกว่าฉันมีปัญหาในชีวิตนะคะ เพราะว่าความคิดสร้างสรรค์นั้น มันจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้กับคุณค่ะ หลายคนในวันนี้อยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แต่เรารู้หรือเปล่าว่าตัวเราที่เราเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้หรือแม้กระทั่งคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคตนั้น มันก็จะต้องมาจากพลังงานความคิดของเราค่ะ ถ้าเรารู้ว่ามันจะมาจากพลังงานความคิดของเรา แล้วเราจะทำยังไง ให้ความคิดของเรานำพาสิ่งสิ่งนั้นมาให้กับเรา อย่างหลายๆ คนอยากประสบความสำเร็จ อย่างครูนูเองนะคะ อย่างโค้ชกูลอย่างทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามารับชมครูนูอยากจะเป็นใครในอนาคตวันต่อไป หรือว่าในวันนี้คุณกำลังเป็นคนที่มุ่งมั่นพัฒนา เราจะต้องมีความคิดพัฒนาความคิดของเราไปในด้านดี หรือว่าสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ทั้งนั้นค่ะ และบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันน่ะยังไม่มีไอเดียหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าความคิดสร้างสรรค์นั้นมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะฝึกฝนได้ค่ะ คล้ายๆกับทักษะของการปั่นจักรยาน หรือว่าทักษะของการเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ การเล่นมือถือนี่ก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งเนาะที่เราสามารถฝึกฝนได้ขนาดรุ่นพ่อรุ่นแม่เราตายายก็ยังเล่นเป็นหมายความว่าทักษะหรือไอเดียนั้นเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่า สวัสดีค่ะ <laughs> คุณหนูเห็นแวบๆนะคะ ใครไม่ได้สวัสดีก็สวัสดีกันในที่นี้ก่อนเนาะใช่ค่ะโค้ชกูลเราจะต้องพัฒนาความคิดของเรา เพราะว่าถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าฉันน่ะ อยากที่จะเป็นคนไหนใครที่ในอนาคตวันข้างหน้า แต่ฉันยังคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเราคิดแบบนี้หมายความว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะทำได้แล้วพอเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือว่าไม่มีไอเดียนั้น คุณก็จะไม่สามารถพาให้ความคิดของคุณนำไปสู่การกระทำใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ โค้ชพิมพ์ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะครูเจี๊ยบ ขอบคุณที่ช่วยแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยนะคะว่าเราจะสามารถหาแหล่งกำเนิดความคิดสร้างสรรค์ได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วครูนูนะคะครูนูเอาหนังสือเล่มหนึ่งของไบรอันเทซี่มาฝากทุกๆคนนะคะ หนังสือทุกเล่มที่ครูนูซื้อมาอ่านเนี่ยทุกคนรู้หรือเปล่าว่าครูนูไปเอามาจากไหนเวลาที่อาจารย์บัณฑิต หรือว่าโค้ชใหม่หรือว่าใครก็ตามที่เขาบอกว่าเขาได้มาจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้มาครั้งเขาไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะแต่ครูนูจะไป search ว่า หนังสือเล่มนี้ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรครูนูก็จะไป search แล้วก็ไปซื้อตามที่อาจารย์บัณฑิตอ่านโค้ชใหม่อ่านครูลุงอ่านอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เดินตามคนสำเร็จเนาะเราก็จะต้องไปค้นหาว่าหนังสือเล่มนี้มันมีขายที่ไหนบ้างครูนูก็จะไปซื้อมาค่ะ บางครั้งซื้อมาก็ยังอ่านไม่หมดหรอกนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะหนังสือทุกเล่มเนี่ยครูนูไปเอามาจากอาจารย์บัณฑิตเวลาแกทำไลฟ์หรือว่าแกทำคลิปใช่ไหมคะแกก็จะบอกเราว่าข้อมูลความรู้เนี่ยเอามาจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้คุณนูก็ไป search หาเลยค่ะ ไปซื้อมาเลยนะคะ ตอนนี้กองเต็มเลยค่ะ <laughs> แต่ยังอ่านไม่จบนะคะ นั่นแหละมันก็คือเหมือนกับว่าไอเดียของเราหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ของเราอาจจะได้มาจากคนอื่นค่ะ เพราะว่าในยุคนี้ถ้าเราพัฒนาความคิดของเรา เราไปเสพคนสำเร็จเราก็จะได้สิ่งใหม่ๆ มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆมาตลอดเวลาเนาะเพราะว่าหากเราอยู่คนเดียวนะคะ อย่างครูนูในหมู่บ้านเนี่ยครูนูเหมือนไม่คบใครและไม่มีใครครบใครครบ ไม่มีใครคบหรอกค่ะเพราะว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองเราก็ยังไม่อยากไปวุ่นวายกับใครเยอะเนาะฉะนั้นแล้วก็คลุกคลีอยู่กับกลุ่ม Mastermind และก็คนสำเร็จเท่านั้นค่ะเวลาเขาบอกอะไรดีๆมาเราก็เอาเลยนะคะดังนั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้คุณเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์สิ่งแรกเลยนะคะคุณจะต้องรู้ว่าอิทธิพลจากอดีตอะ เดินตามคนสำเร็จสวัสดีค่ะครูหญิงขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูโนนะคะขอบคุณทุกพลังใจค่ะอิทธิพลจากอดีตนั้นหลายคนอาจจะมีความคิดว่าฉันน่ะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ครูโนเองก็เคยเป็นค่ะที่เมื่อก่อนน่ะตอนเรียนหนังสือเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันน่ะเป็นคนที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เพราะเรากลัวเวลาเหมือนเวลาเรียนภาษาอังกฤษครูโนเองเป็นคนที่กลัวมากๆเลยค่ะแล้วไม่ยอมที่จะออกแสดงความคิดเห็นอะไรเลยเรียนวิชาบางอย่างเราที่เราไม่ชอบเราจะเงียบแล้วเราก็จะไม่ออกความคิดเห็นเรากลัวใช่ไหมคะแต่พอเราได้มาทำงานเราก็มีความรู้สึกว่าพอเราได้ออกแสดงความคิดเห็นอ่ะแล้วมีคนที่เห็นว่าความคิดของเราอ่ะยอดเยี่ยมเอ๊ะความคิดของเราเจ๋งมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะเราก็เป็นคนหนึ่งที่มีไอเดียที่สร้างสรรค์นะคะ สวัสดีค่ะโค้ชนะขอบคุณมากเลยนะคะคิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ Mastermind ที่มาส่งพลังใจให้กับครูโนนะคะ เวลาที่เราอ่ะไม่ได้ออกความคิดเห็นเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันน่ะไม่ใช่คนที่มีไอเดียเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณคิดว่าในอดีตคุณอาจจะมีความรู้สึกไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นไม่กล้าที่จะคิดสร้างสรรค์อะไรเพราะว่าเราอ่ะกลัวคนอื่นวิจารณ์เรากลัวคนอื่นคิดว่าความคิดของเธอมันเป็นเรื่องตลกอะไรแบบนี้นะคะอย่าได้คิดแบบนั้นนะคะถ้าวันนี้คุณอดีตคุณอาจจะเคยเป็นแบบนั้นแต่วันนี้จงรู้ไว้เลยว่าถ้าเราอ่ะเคยเป็นแบบไหนเราจะพัฒนาตัวเองค่ะเราจะพัฒนาว่าฉันจะต้องทำยังไงคิดยังไงเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่โลกยุคเก่าแล้วมันเป็นโลกยุคใหม่และเราสามารถหาข้อมูลความรู้ข่าวสารได้เยอะแยะค่ะอย่างครูโนเองคนหนึ่งเป็นคนที่เมื่อก่อนเคยเรียนหนังสือและชอบอ่านหนังสือแต่พอเราจบมาเราไม่เคยอ่านมันอีกเลยค่ะพอวันหนึ่งเราได้เข้าใกล้คนสำเร็จเรารู้ว่าเขาอ่านหนังสือเล่มไหนเราก็ลองมาอ่านดูพอมาอ่านแล้วก็อ๋อมีหน้าละคนสำเร็จเขาถึงแบบปลดล็อกหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะเราก็ฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังติดอยู่กับอดีตเนาะเพราะว่าหลายคนน่ยยังคิดถึงอดีตว่าอิทธิพลจากอดีตทำให้ฉันเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเวลาที่ฉันทำอะไรก็ไม่มีใครที่จะมาเห็นด้วยอะไรแบบนี้นะคะจงเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณใหม่ค่ะว่าเมื่อก่อนฉันอาจจะไม่ใช่คนที่มีไอเดียสร้างสรรค์แต่ตอนนี้ยุคนี้คุณสามารถไปหาไอเดียหรือว่าหาความคิดสร้างสรรค์ได้จากคนสำเร็จหรือแม้กระทั่งกับกลุ่ม Mastermind ของเราก็หาได้เนาะใครมีเวลาที่เราไปเสพไลฟ์เสพ เรื่องราวเราก็จะรู้ว่าแต่ละคนนั้นนะมีความคิดใหม่ๆที่แปลกแตกต่างกันออกไปเราก็เอามาแมทช์เข้ากับตัวเราเนาะง่ายๆเลยยุคนี้หาง่ายมากนะคะและสิ่งที่สองนะคะแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียใหม่ๆของคุณนั้นก็คือพลังจากปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นวันนี้ปัจจัยที่จะส่งผลให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามาย้อนดูเอ๊ะขณะนี้อย่างครูนูตอนนี้ครูนูเป็นครูนูอยู่ฉันแบบรู้สึกว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยตอนที่เราเริ่มต้นมาสร้างออนไลน์เรามาพูดหน้ากล้องอยู่คนเดียวแบบนี้เนาะโค้ชพิมพ์กูเจี๊ยบนะคะแล้วก็พี่ก็แต่พี่แก้วแต่ <laughs> พี่แก้วตาเห็นไหมคะใช่ค่ะพี่แก้วตาคิดบวกฟังบวกเนาะ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ยังเป็นแต่เราก็ไปต่อนะคะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอะ พลังปัจจุบันนี้ถึงแม้เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเราพูดหน้ากล้องคนเดียวมีคนหัวเราะเยาะเราว่าทำอะไรอยู่ถ้าวันนี้พลังในปัจจุบันของเราเรามีความรู้สึกว่าความคิดของฉันมันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากฉันกล้าที่จะทำแต่พอมีคนมาหัวเราะเยาะคุณคุณอาจจะเริ่มลังเลว่าอุ๊ยฉันทำถูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคุณต้องรู้ด้วยว่าถ้าคุณยอมรับความคิดสร้างสรรค์ของคุณคุณจะไม่วิตกกังวลกับเสียงหัวเราะของคนรอบข้างหรือว่าเสียงวิจารณ์ของคนรอบข้างเลยค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพี่หนึ่งพรวิไลขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับคุณครูสวัสดีค่ะน้องมิลินดาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าไม่ต้องสนใจแม้กระทั่งวันนี้พลังของปัจจุบันนั้นนะคะหลายๆคนน่ะมีความรู้สึกว่าพอเราได้ยินได้ฟังโลกออนไลน์อ่ะเป็นโลกที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองพัฒนาไอเดียของเราเพราะถ้าในวันนี้เราอ่ะอยากจะสำเร็จตัวตนที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้และคนที่เราอยากจะเป็นในอนาคตถ้าเรารู้สึกว่าอดีตของเรามันไม่รู้สึกว่าฉันน่ะไม่มีความคิดสร้างสรรค์แต่พลังปัจจุบันสำคัญที่สุดค่ะคุณจะต้องรู้ว่าถ้าคุณได้เริ่มลงมือทำในบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นการออกมาไลฟ์สดหรือว่าการมาขายออนไลน์ก็ตามนะคะแล้วคุณอาจจะยังกังวลว่าคนรอบข้างอ่ะมันต้องมีนะคะคนที่มาว่าให้เราหรือว่ามีเสียงหัวเราะเยาะเราเนาะเหมือนกับว่าเขาไม่รู้เขาไม่เคยมาทำเหมือนเราอ่ะแล้วเขามีความรู้สึกว่าทำอะไรแบบบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้เนาะ พูดผิดพูดถูกอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะคะรู้ไว้เลยว่าณปัจจุบันเนี้ยเวลาที่เราออกมาพูดออกมาแชร์แบบเนี้ยก็มีใครหลายๆคนที่เขามีความรู้สึกชื่นชอบในไอเดียของเราในคำพูดของเราและเป็นสิ่งที่จะสามารถส่งต่อไอเดียและความคิดสร้างสรรค์นี้ไปสู่ผู้อื่นได้ด้วยค่ะจะมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่ยอมรับความคิดของเรานะคะ และความคิดหรือว่าไอเดียของแต่ละคนนั้นมันก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะพอเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราส่งต่อออกไปแล้วมีคนเยอะแยะที่เขามีความรู้สึกว่าเขาก็ได้ไอเดียมาจากเราอะไรแบบนี้มันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าพลังปัจจุบันของคุณสามารถที่จะผลักดันให้คุณกลายไปเป็นคนที่อยากจะเป็นในอนาคตค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูเจี๊ยบรีดผ้าไปด้วยเนาะ ฝากรีดด้วยได้ไหมคะ คุณหนูเองคุณเจี๊ยบคะคุณหนูเองเนี่ยไม่ได้รีดผ้ามานานมากๆเลยค่ะ <laughs> เป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยชื่นชอบการรีดผ้าเพราะว่าตั้งแต่เรียนจบแล้วทำงานนะไม่เคยรีดผ้ากับเขาเลยสักทีนะคะไม่ได้ขี้เกียจนะคะแต่ว่าเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ออกไปไหนทำงานเมื่อก่อนทำงานโรงงานก็ไม่เคยได้รีดผ้าเนาะก็เลยแบบติดมาแบบนั้นนะคะขอบคุณคุณเจี๊ยบมากเลยค่ะทำงานไปด้วยยังมาให้พลังใจกันนะคะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะคะการที่เราหาแหล่งกำเนิดจากพลังปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะคุณจะต้องยอมรับความคิดของคุณค่ะรู้ว่าคุณสามารถที่จะเก่งได้คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีความคิดใหม่ๆเพิ่มเติมได้ตลอดเวลายิ่งเราไปเสพหนังสือคนสำเร็จเสพไลฟ์คนสำเร็จเสพไลฟ์กลุ่ม mastermind มันยิ่งจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันก็สามารถที่จะต่อเติมไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ลงไปได้เสมอค่ะ ใช่ไหมคะพี่แก้วตา <laughs> มีเพื่อนแล้วนะคะพี่แก้วตาคุณหนูเองถ้าเมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งที่จะซื้อเสื้อที่ชนิดที่ว่าแบบยับยับไม่ต้องรีดอะไรแบบนี้พี่แก้วตา <laughs> แบบตลกเนาะเราแบบไม่ได้ขี้เกียจเนาะแต่ว่าเราแบบ อยาก แบบสบายๆอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าคนที่แบบชอบเป็นระบบระเบียบคุณว่ามันก็ดีเพราะว่าคนเราแต่ละคนนั้นก็ชื่นชอบแตกต่างกันออกไปนะคะฉะนั้นแล้วข้อ3เลยนะคะแหล่งกำเนิดของไอเดียของคุณนะคะก็คือคนที่คุณเห็นค่ะ คนที่คุณเห็นในที่นี้คือที่สำคัญที่สุดก็คือเห็นตัวคุณเองนี่แหละค่ะเวลาที่คุณเห็นตัวเองออกมาหน้ากล้องทุกๆวันหรือแม้กระทั่งเห็นตัวเองอยู่ในกระจกคุณมีความคิดกับตัวเองยังไงว่าคุณเป็นคนที่มีไอเดียหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่านะคะเพราะคนแรกที่เราอยู่ด้วยตัวเองก็คือตัวเราเนาะเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมาหรืออะไรก็ตามคนที่เจอก็คือตัวเรานี่แหละเวลาที่เราส่องกระจกหรือว่าเราออกมาไลฟ์แบบเนี้ยคุณมีความรู้สึกว่ายังไงว่าผู้หญิงคนนี้อย่างคุณหนูเห็นตัวเองทุกวันคิดกับตัวเองยังไงว่าฉันเป็นคนเก่งหรือเปล่าฉันเป็นคนที่จะสามารถมีไอเดียส่งต่อถ่ายทอดให้ผู้คนได้หรือเปล่านะคะ <laughs> พี่แก้วตานี่แบบแบบไอเดียดีมากแบบตลกดีคุณหนูชอบจริงๆแล้วคุณหนูก็เป็นคนหนึ่งที่มีเส้นตื้นนะคะไปฟังพี่แก้วตาแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะมีความสุขนะคะทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะดูทุกคนแล้วเราก็มีความสุขนะคะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ความสุขแบบนี้เราก็ไม่สามารถที่จะหาได้จากที่ไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นความสุขจากความจริงใจของพวกเราเนาะ <laughs> ไม่ได้ขยันแต่มันจำเป็นใช่ไหมคะบางครั้งเราต้องรีดให้สามีบ้างรีดให้ลูกบ้างแบบนี้เนาะหรือว่ารีดชุดฟอร์มของเราเวลาที่เราทำงานอะไรแบบนี้เราก็จะรีดบ้างเนาะคุณนูละดีใจเวลาที่ไปทำงานนะคะแล้วชุดฟอร์มเป็นเสื้อยืดอะไรแบบเนี้ยคุณนูละดีใจไม่ต้องรีดอะไรแบบเสื้อยืดต้องไม่เคยรีดเสื้อเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะครูพี่ลีขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะนั่นแหละเวลาที่ทุกคนเห็นตัวเองอยู่หน้ากล้องเนี่ยคนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณกำเนิดไอเดียค่ะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณมองเห็นตัวเองแล้วมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่เก่งเลยว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมแบบพูดไม่ดีเลยหรือว่าทำไมวันนี้ไม่สวยวันนี้ฉากไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ว่าให้ตัวเองนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ละค่ะฉะนั้นแล้วถ้ามีใครหลายๆคนที่อาจจะยังมองตัวเองหรือว่าคิดว่าตัวเองยังไม่ดีหรือว่าไม่ดีพอไม่ดีพร้อมนะคะเราต้องเปลี่ยนใหม่แล้วค่ะว่าความคิดสร้างสรรค์มันจะเกิดขึ้นได้โดยการที่เราต้องรู้ว่าในวันนี้ถึงแม้ตรงหน้าคุณอาจจะยังรู้สึกยังไม่พอใจกับตัวเองมากเท่าไหร่หรืออะไรแบบนี้แต่เราจงมองไปถึงอนาคตเลยค่ะว่าต่อไปเนี้ยคุณจะเป็นยังไงคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีไอเดียแปลกใหม่คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สวัสดีนะคะโค้ชที่ผอมขอบคุณมากเลยค่ะฉะนั้นแล้วเราทุกๆคนนะคะรู้ไว้เลยว่าความคิดสร้างสรรค์มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเพิ่มพูนต่อเติมให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาค่ะถึงแม้วันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกอย่างพวกเรานี่ออกมากันจนชินแล้วเนาะหน้ากล้องแต่คนอีกเยอะแยะมากมายค่ะที่แบบว่ายังไม่กล้าที่จะออกมาก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าทุกวันเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้บ้างออกมาแล้วก็พูดไม่เก่งพูดไม่เป็นเลยล้มเลิกและไม่ทำตามความฝันตัวเองเยอะมากๆฉะนั้นแล้วแค่วันนี้เราฝึกฝนค่ะเห็นคนตรงหน้าของเราเป็นคนที่เก่งเจ๋งและสามารถที่จะสำเร็จยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะคะคนที่เราเห็นคนแรกก็คือตัวเราและคนที่ เราเห็นทุกวันก็คือคนที่ mastermind เราโค้ชครูเราที่เราไปชมนะคะเวลาที่เราไปชมแล้วเราเห็นอะไรในตัวพวกเขานั้นนะคะ ต้องเห็นในสิ่งดีๆของเขานะคะอย่าไปจับผิดใครว่าทำไมคนนั้นทาปากแบบนั้นทำไมแต่งตาอย่างนั้นแต่งหน้าอย่างนั้นนั่นไม่ใช่ความคิดสร้างสรรค์ค่ะถ้าวันนี้คนที่เราเห็นเวลาเราไปดูใครก็ตามเราจะต้องหาแต่ข้อดีของเขาเท่านั้นไม่ใช่ไปมองหรือว่าไปจับผิดค่ะนั่นแหละจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์และมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาค่ะไอเดียและความคิดสร้างสรรค์นั้นมันก็แค่ง่ายๆแค่เราเปิดใจเรียนรู้พัฒนามันเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝน ฝึกฝนได้นะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่พัฒนาความคิดในด้านสร้างสรรค์นะคะพอเราพัฒนาความคิดของเราเราก็จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของเราไปตามความคิดของเราค่ะเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพลังความคิดมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราคิดแล้วเราก็ต้องคิดสร้างสรรค์ไว้ก่อนเพราะว่าการคิดสร้างสรรค์มันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีและสร้างสรรค์เช่นกันค่ะฉะนั้นแล้วนะคะแหล่งกำเนิดความคิดสร้างสรรค์3ข้อนี้นะคะครูนูก็ย่อมาจากหนังสือของไบอันเทซี่เนาะครูนูก็ไม่ได้รู้จักใครแต่ว่าพออย่างครูนูบอกกันเลยว่าครูนูได้ไปเรียน หน้าเพจครูอาจารย์บัณฑิตบ้างครูต่างๆบ้างเวลาเขาบอกว่าเขาเอาความรู้มาจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ครูนูก็ไป search หาเลยค่ะว่าเขาอ่านหนังสือเล่มไหนเราก็ซื้อมาบ้างยังอ่านไม่หมดค่ะแต่จะพยายามอ่านให้หมดสวัสดีค่ะคุณละมูลคิดถึงนะคะขอบคุณมากเลยที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ครูนูจะจบแล้วเดี๋ยวครูนูทบทวนให้อีกทีนะคะ ใช่ค่ะครูพี่ลีเนาะเราต้องมีไอเดียอย่างครูพี่ลีกับลูกสาวน่ารักมากๆเลยค่ะทำชาใช่ไหมคะแบบสุดยอดมากมีไอเดียดีก็ขายปังขายดังแบบสุดยอดเนาะสุดยอดมากๆการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่มีไอเดียและมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมบางครั้งความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียก็ไม่ได้มาจากตัวเราเพราะว่าการที่เราอยู่คนเดียวบ้างหรือว่าศึกษาด้วยตัวเองบ้างเราอาจจะไม่รู้ลองแบบไปคบคนใหม่ๆไปเสพคนใหม่ๆเสพคนสำเร็จเสพกลุ่ม mastermind เราก็จะได้ความรู้ไอเดียดีๆเพิ่มมาแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะคุณละมูลรับเลยนะคะความสวยเนี่ยหยอดกระปุกไว้ เต็มแล้วตอนนี้ล้นแล้ว <laughs> หยอดไว้เยอะๆเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะรับเลยฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะมีแหล่งกำเนิดของไอเดียก็คืออิทธิพลจากอดีตค่ะหลายคนอาจจะ รู้สึกว่าในอดีตนั้นน่ะเป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์แต่บางคนอาจจะรู้ว่าอดีตตั้งแต่อดีตแล้วอ่ะฉันเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วเป็นผู้นำอยู่แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าอดีตฉันไม่เคยเป็นคนที่กล้าแสดงออกเลยขอบคุณมากนะคะคุณละมุน ไปย้อนฟังได้เลยค่ะจะได้รับแรงบันดาลใจอย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ เราสามารถฝึกฝนพัฒนาได้แน่นอนค่ะความคิดสร้างสรรค์นั้นเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้เหมือนกัน ปั่นจักรยานเหมือนการเล่นคอมพิวเตอร์เหมือนการเล่นมือถือนี่แหละเราพัฒนาได้ตลอดเวลาความคิดสร้างสรรค์ยิ่งพัฒนายิ่งจะได้ดียอดเยี่ยมทุกๆวันนะคะและสิ่งที่สองนะคะที่จะทำให้คุณมีไอเดียเพิ่มเติมมากขึ้นมานะคะก็คือพลังของปัจจุบันของคุณนี่แหละค่ะหลายคนวันนี้กำลังมีความคิดดีเลยมีความคิดสร้างสรรค์พอที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วมีคนรอบข้างมาว่าบ้างมาวิจารณ์บ้างมาแอบหัวเราะบ้างว่าทำอะไรแบบแปลกๆทำอะไรที่ไม่มีใครทำอะไรแบบนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดดีความคิดสร้างสรรค์คุณจะไม่ไปสนใจคนรอบข้างคุณจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าฉันไม่ได้อยากจะมีความคิดเหมือนเขานะคะเราก็จงมุ่งมั่นทำมันต่อไปค่ะและรู้ไว้เลยว่า คนที่คุณเป็นในตอนนี้นะคะและคนที่คุณอยากจะเป็นในอนาคตนั้นมันอยู่ที่ความคิดของคุณและการยอมรับการกระทำของคุณเท่านั้นค่ะถ้าเรามัวไปสนใจคนอื่นเราก็คงจะไม่มีทางที่จะพัฒนาตัวของเราเองได้ดีแน่นอนค่ะและสิ่งที่3ที่จะทำให้คุณได้ไอเดียได้ความคิดสร้างสรรค์ก็คือคนที่คุณเห็นตรงหน้าค่ะคนที่คุณเห็นตรงหน้าในวันนี้ก็คือตัวคุณเลยนะคะสิ่งแรกถ้าวันนี้คุณเห็นตัวคุณในกระจกหรือว่าเห็นตัวคุณหน้าจอมือถือเนี่ยคุณมีความรู้สึกคุณได้วิจารณ์ตัวเองยังไงบ้างวิจารณ์ในด้านดีหรือว่าวิจารณ์ในด้านลบนะคะถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราเห็นตัวเองทุกวันเราพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวันนะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันพัฒนาความคิดในด้านสร้างสรรค์ของฉันขึ้นในทุกวันแต่หลายๆคนอาจจะเห็นตัวเองแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันวันนี้ฉันแย่จังฉันแต่งหน้าไม่ดีหรือว่ายังไงอะไรแบบนี้คิดไปนู่นไปนี่คิดเยอะแบบนี้หมายความว่าความคิดของคุณยังไม่ได้นะคะยังไม่ผ่านต้องไปคิดใหม่ ไปดูใหม่เนาะและคนที่คุณจะ รู้ว่าทำไมความคิดสร้างสรรค์จะมาจากไหนก็คือคนที่คุณเห็นตรงหน้าก็คืออย่างกลุ่ม mastermind ของคุณและก็คนสำเร็จครูโค้ชต่างๆที่คุณไปเสพนะคะเวลาที่คุณไปเสพเขาคุณได้วิจารณ์เขาหรือเปล่าได้จับผิดใครหรือเปล่านะคะ <laughs> อย่าหัวเราะค่ะหัวเราะนี่คือหัวเราะแบบเบิกบานมีความสุขได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าไปดูแล้วหัวเราะเยาะเขาแบบเขาทำอะไรอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณละมูลถ้าหัวเราะนี่คือแบบ หัวเราะในทางด้านดีใช่ไหมคะดังนั้นแล้วเวลาที่เราเห็นข้อดีของคนอื่นนั้นหมายความว่าเราก็เห็นตัวเราเป็นแบบนั้นค่ะถ้าเรามีสิ่งไหนเราจะเห็นตัวเรามีในเหมือนกับว่าถ้าเราเป็นสิ่งไหนอ่ะเราจะเห็นความดีในคนคนนั้นค่ะถ้าเรายังจับผิดคนอื่นอยู่ก็หมายความว่าคุณมีสิ่งนั้นค่ะคุณเห็นคนอื่นเป็นแบบไหนนั่นก็หมายความว่าตัวคุณเป็นแบบนั้นค่ะนั่นแหละนั่นหมายความว่าความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียของคุณจะเป็นแบบไหนฉะนั้นวันนี้อยากจะสำเร็จต้องพัฒนาความคิดตัวเองให้ดีเลิศเพราะว่าเราจะสามารถดีเลิศได้ในทางด้านความคิดและคุณภาพชีวิตเราจะต้องพัฒนาตัวของเราไปในทางสร้างสรรค์เท่านั้นนะคะ อ๋อ <laughs> ใช่ชมในด้านดีค่ะแต่ว่าเวลาที่เราหัวเราะเวลาที่เราไปเสพครูโค้ชต่างๆเขาก็จะมีไอเดียที่แตกต่างกันบางคนเป็นคนตลกบางคนก็เป็นคนแบบแนวแบบหวานๆซึ้งๆอะไรแบบนี้เราต้องเห็นข้อดีของทุกคนนะคะอย่าไปจับผิดว่าคนนั้นแต่งหน้าอย่างนั้นคนนั้นทำไมเป็นแบบนี้เนาะฉะนั้นแล้วมันไม่สำคัญเลยว่าเราอาจจะมองคนอื่นยังไงยิ่งมองคนอื่นในด้านดีเราก็จะยิ่งดีเรามองเห็นคนอื่นในด้านเสียหมายความว่าเราก็เป็นคนแบบนั้นค่ะเรามองเห็นคนอื่นเป็นยังไงหมายความว่าตัวเรานั่นแหละที่เป็นแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันสะท้อนกลับกันนะคะค่ะขอบคุณทุกพลังใจนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งชมสดและย้อนหลังนะคะรักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะวันนี้คุณละมูลโค้ชพิมพ์ครูเจี๊ยบนะคะแล้วก็พี่ปอมนะคะแล้วก็ใครอีก นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่เรามาส่งพลังใจให้กันในทุกๆวันนะคะ ถึงแม้ไม่ทันสด แต่เราก็ย้อนหลังกันตลอดเนาะเพราะว่าจิตใจของเราเนี่ยนะแบบผูกพันอยู่กับคนสำเร็จแล้ว ยิ่งเสพกันทุกๆวันก็รักและแบบปลื้มใจใครสำเร็จเราก็ยินดีนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูค่ะ แล้วมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ รักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะครูเจี๊ยบ รับพลังกับครูเจี๊ยบกับโค้ชพี่บอมกับโค้ชบีมกับคุณละมุนเช่นกันค่ะ เราจะสำเร็จยิ่งใหญ่ไปด้วยกันแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ รักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย